สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place พื้นที่ความสุขค่ะ
ค่ะรายการเช่นเคยนะคะนำสาระความรู้ฟังสบายมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกแล้วค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเราอยากคุยกันในเรื่องใครปวดหลัง
อืม
ยกมือขึ้น
ยกเลยค่ะ
ยกคนแรกค่ะปวดจนไม่แน่ใจว่าเฮ้ยอายุเราหรือว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าวัน่นี้ค่ะเรามาคุยกันค่ะว่าการปวดหลังแบบไหนต้องระวังและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรค่ะ
<laughs> อา ใช ค่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าสาเหตุของการปวดหลังนั้นเกิดจากอะไรบ้างนะคะอาการปวดหลังนะก็เกิดได้หลายสาเหตุเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าเรานั่งนานเกินไปหรือว่าเคลื่อนไหวผิดท่านะคะ
อืม <clears throat> ต้องนั่ง
ยกของหนักหรือว่าใช้กล้ามเนื้อหลังมากนะคะหรือว่าอาจจะน้ำหนักเกินนะคะอันนี้ก็ทำให้หลังเนี่ยต้องพยุงน้ำหนักเรามากขึ้นนะคะหรืออาจจะเกิดจากการที่กระดูกเสื่อมนะคะมีโรคอื่นแฝงเช่นโรคไตอันนี้ก็มีผลเช่นกันสรุปว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนคนไหนนะคะถ้าใช้
ค่ะ อืม
งานร่างกายของเราเนี่ยผิดหรือว่าไม่ถูกท่าเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะปวดหลังได้เช่นกันค่ะ
แต่ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ทุกการปวดหลังนะคะจะปลอดภัยค่ะซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายค่ะว่าเราอะอาจจะป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าที่เราจะต้องไปพบแพทย์ค่ะ
อืม อืม ใช่ๆ
เช่นถ้าเราปวดหลังเรื้อรังนะคะนานเกิน3เดือนปวดหนักจนต้องตื่นกลางดึกค่ะ
อืม ค่ะ
ปวดร้าวลงสะโพกนะคะขาน่องหรือว่าเท้าค่ะปวดแล้วชาหรือขาอ่อนแรงนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ขยับแล้วมันจะเริ่มแบบปวดจี๊ดอะค่ะปวดร่วมกับอาการอื่นค่ะเช่นมีไข้น้ำหนักลดแล้วก็ท้องผูกค่ะ
อา นิ่งเลย แต่ถ้าใครนะคะยังมีอาการไม่มากปวดเบาๆเนี่ยเรามีวิธีแก้ง่ายๆแนะนำเลยค่ะเช่น
อืม ค่ะ
ช่วง2วันแรกของอาการปวดนะคะให้เราประคบเย็นเพื่อลดอาการอักเสบก่อนนะคะจากนั้นวันที่3เนี่ยให้เราประคบร้อนนะคะเพื่อช่วยให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะหรืออาจจะมีการกินยาลดการอักเสบกล้ามเนื้อหรือว่าทาครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยอันนี้ก็ช่วยได้นะคะจากนั้นอาจจะมีการออกกำลังกายเล็กน้อยโดยการยืดเหยียดนะคะบริเวณหลังหรือสะโพกนะคะวันละนิดอันนี้ก็ช่วยได้และสุดท้ายเลยอันนี้สำคัญก็คือควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะก็คือไม่ก้มนานยกของให้ถูกท่านะคะแล้วก็อย่านั่งท่าเดิมนานๆด้วยค่ะ
ค่ะ อืม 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 อืมค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าใครนะคะอยากจะหาวิธีบรรเทานะคะเราก็มีวิธีแนะนำค่ะอย่างเช่นง่ายๆคือ
อืม ใช่
นวดนะคะแนวสมุนไพรลูกประคบนะคะก็เอา
อืมที่บ้านหลายๆคนอาจจะมีสมุนไพร
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้กลิ่นหอมผ่อนคลายด้วยเช่นกันค่ะ
อืม ใช่ค่ะสรุปก็คือถ้ามีอาการปวดหลังนะคะส่วนใหญ่เราก็สามารถดูแลตัวเองได้เบื้องต้นนะคะแต่ถ้าอาการหนักลุกลามนะคะมีอาการชาหรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเรียกว่าอาจจะเป็นการปวดเรื้อรังมากเกินไปอันนี้ควรต้องรีบไปพบแพทย์เลยค่ะ
อืม เบื้องต้นอืม อืม ใช่แล้วค่ะสำหรับเราสองคนเนาะวันเนี้ยที่ปวดหลังขอตัวก่อนดีกว่าเออใช่ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ
อืม อืม ต้องไปหายาทาแล้วแหละ <chuckles>
Happy Place ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ